สวัสดีครับ เพจตำรวจป่า วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องธุดงค์ เนื่องจากว่าเราท่านได้เห็นการเดินธุดงค์จากหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธทำให้เราท่านได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนำมาแลกเปลี่ยนนำมาบอกกล่าว เพจตำรวจป่านำเสนอเรื่องของการธุดงค์ครับ ธุดงค์หมายถึงข้อวัตรปฏิบัติเพื่อขัดเกลากิเลส 13 ข้อของพุทธศาสนิกชน ซึ่งไม่ได้หมายเฉพาะแค่การถือกลด ออกเดินจาริกไปยังป่าเขาเพื่อวิเวกของพระสงฆ์อย่างเดียวเท่านั้น ปัจจุบัน คำว่าธุดงค์ในประเทศไทย ถูกใช้ในความหมายว่าเป็นการเดินจาริกธุดงค์ของพระสงฆ์หรือการเดินธุดงค์ซึ่งแตกต่างจากความหมายเดิมในพระไตรปิฎก การถือธุดงค์ตามความหมายในพระไตรปิฎกสามารถเลือกสมาทานได้โดยไม่จำเป็นต้อง ยึดติดกับรูปแบบการเดินถือบาตรถือกลดไปที่ต่างๆ เช่น การถืออรัญญิกังคะ คือการอยู่ป่า ถือโสสานิกังคะ คืออยู่ป่าช้า เพราะธุดงค์เป็นแนวทางเอื้อให้ผู้ปฏิบัติได้มีความวิเวก ปราศจากความวุ่นวายจากสังคม เพื่อมุ่งต่อการปฏิบัติธรรมทางจิตอย่างเข้มงวด การจาริกของพระสงฆ์ในประเทศไทย มักเข้าใจปะปนกับคำว่าธุดงค์ ทั้งนี้เนื่องจากบางข้อของธุดงควัตร เช่น อรัญญิกังคะ หมายถึงการอยู่ในบริเวณป่า ทำให้พระสงฆ์ที่ถือธุดงค์ข้อนี้จะต้องเดินทางไปหาที่วิเวกในบริเวณป่าและไม่อยู่ติดที่เป็นเวลานาน ธุดงค์ เป็นวัดปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตไว้ ไม่มีการบังคับ แล้วแต่ผู้ใดจะสมัครใจปฏิบัติ เป็นอุบายวิธีกำจัดขัดเกลากิเลส ทำให้เกิดความมักน้อยสันโดษยิ่งขึ้น ไม่สะสม เพื่อให้เบาสบาย ไปมาได้สะดวก ด้วยไม่มีภาระมาก เหมือนนกที่มีเพียงปีกก็บินไปได้ ไม่ใช่เพื่อสะสม หรือเพื่อลาภสักการะและชื่อเสียง ถ้าทำเพื่อลาภสักการะชื่อเสียง ต้องอาบัติทุกกฎ โดยรูปศัพท์ ธุดงค์แปลว่า องคุณเป็นเครื่องกำจัดกิเลส องคุณของผู้กำจัดกิเลส หรือการสมาทานเพื่อเป็นเครื่องกำจัดกิเลส อันตราย อันเป็นอันตรายต่อสัมมาปฏิบัติ ธุดงค์นั้น เป็นศัพท์เฉพาะที่ปรากฏในพระไตรปิฎกเถรวาท โดยพระพุทธเจ้าตรัสแสดงธุดงค์ลักษณะต่างๆไว้หลายพระสูตร เมื่อรวมแล้วจึงได้ทั้งหมด 13 ข้อ ธุดงค์ ในปัจจุบันยังคงเป็นแนวทางปฏิบัติ ที่เป็นที่นิยมของชาวพุทธเถรวาททั่วไปในหลายประเทศ โดยไม่จำกัดเฉพาะพระสงฆ์เท่านั้น คฤหัสถ์ทั่วไปก็ถือปฏิบัติได้บางข้อเช่นกัน ปัจจุบันคำว่าธุดงค์ในประเทศไทย ถูกใช้ในความหมายว่าเป็นการเดินจาริกของพระสงฆ์ไปยังที่ต่างๆ หรือเรียกว่าการเดินธุดงค์ ซึ่งความหมายนี้แตกต่างจากความหมายเดิมในพระไตรปิฎก ธุดงค์คืออะไร ธุดงค์คือวัดหรือแนวทางปฏิบัติจำนวน 13 ข้อ ที่พระพุทธเจ้าอนุญาตไว้ให้แก่พระสงฆ์สำหรับเลือกนำไปปฏิบัติ เพื่อมุ่งให้เป็นแนวทางปฏิบัติเพิ่มเติมของพระสงฆ์ที่ตั้งใจสมาทานความเพียร เพื่อมุ่งขัดเกลาทางจิตเพื่อกำจัดกิเลส โดยธุดงค์นี้เป็นเพียงวัดหรือแนวทางการประพฤติ ที่ไม่ใช่ศีลของพระสงฆ์ พระสงฆ์จึงเลือกปฏิบัติหรือไม่ก็ได้ ขึ้นอยู่กับความสมัครใจและการปฏิบัติธุดงค์ ธุดงค์ในภาษาไทย ใช้เรียกพระภิกษุที่แบกกลดเดินไปตามทาง หรือเข้าป่าไป เดินธุดงค์หรือออกธุดงค์ เรียกภิกษุที่ปฏิบัติเช่นนี้ว่าพระธุดงค์ โดยการปฏิบัติที่ว่าด้วยการออกเดินทางนั้น เป็นข้อวัดปฏิบัติพิเศษที่ชื่อว่าโมเนยปฏิบัติ คือการอย่าเที่ยวภิกขาจารในที่เดิมซ้ำ อย่านอนในที่เดิมซ้ำ เพื่อไม่ตัดสินว่าใครดีชั่ว เพื่อไม่พิจารณาว่าสิ่งใดที่ไหนหยาบ ปราณีต เรียกภิกษุที่ปฏิบัติเช่นนี้ว่าพระธุดงค์ ธุดงค์ในภาษาไทยนี้จึงมีความหมายเฉพาะตัวตามประเพณีของพระวัดป่าในประเทศไทย มาถึงเรื่องธุดงควัตร ธุดงควัตรหมายถึงกิจวัตรของการธุดงค์ที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตมี 13 วิธี จัดเป็นข้อสมาทานละเว้นและข้อสมาทานปฏิบัติก็คือ 1. ปังสุกูลิกังคะ พึงละเว้นใช้ผ้าที่ประณีตเหมือนคหบดีใช้ พระป่านิยมใช้ผ้าท่อนเก่า สมาทานถือใช้แต่ผ้าบังสุกุลที่เขาทิ้งแล้ว ข้อนี้ตามคัมภีร์เมื่อเทียบกับวัดป่าก็ไม่ต่างกัน ข้อ 2 เตจีวริตังคะ คือละเว้นการมีผ้าครอบครองและใช้ผ้าเกิน3ผืน คือผ้าที่เป็นผืนๆที่ไม่ได้ตัดเป็นชุด ตามหลักแล้ว ผ้าใช้นุ่งห่มเพื่อกันความร้อน ความเย็น และปกปิดร่างกายกันความน่าอายเท่านั้น วัดป่าจะสมาทานการใช้ผ้าไตรจีวร ในความหมายว่ามีผ้านุ่ง ผ้าห่ม และผ้าคลุม 3 ปิณฑปาติกังคะ ละเว้นรับอดิเรกลาภ คือรับนิมนต์ไปฉันที่ได้มานอกจากบิณฑบาต เช่นไปฉันที่บ้านโยมจัดไว้ต้อนรับเรียบร้อยแล้ว สมาทานเที่ยวบิณฑบาตเป็นประจำ ข้อนี้ตามคัมภีร์เมื่อเทียบกับวัดป่าก็ไม่ต่างกัน ข้อที่ 4 สมาทานจาริปังคะ คือละเว้นจากการโลเล การยึดติด เที่ยวจาริก ภิกขาจาร เพื่อมิให้ผูกพันกับญาติโยม สมาทานบิณฑบาตตามลำดับ ลำดับบ้านไม่เลือกบ้านที่จะรับบิณฑบาต เดินแสวงหาบิณฑบาตไปตามลำดับ ส่วนของวัดป่า บางทีนั้นจะมีวิธีการเพิ่มออกนอกจากคัมภีร์อีก คือละเว้นบิณฑบาตซ้ำที่เดิม ถืออย่างเบาย้ายสายบิณฑบาตทุกวัน อย่างหนักออกบิณฑบาตย้ายที่ เที่ยวบิณฑบาตไม่ต่ำกว่าที่เดิม 16 กิโลเมตร หรือ 1 โยชน์ 5. เอกาสนิกังคะ ละเว้นอาสนะที่สอง สมาทานอาสนะเดียว คือฉันมื้อเดียว ปกติมักถือการนั่งฉัน เมื่อเคลื่อนก้นจากฐานอาสนะที่นั่งเป็นอันยุติการฉัน หรือรับประทานอาหารในวันนั้น ส่วนของวัดป่าจะมีวิธีการเพิ่มออกนอกไปจากคัมภีร์อีก คือจะกำหนดเวลาฉันในแต่ละวัน เช่นกำหนดฉันเวลา 9 นาฬิกา ก็จะฉันในเวลานั้นทุกวัน จะไม่ฉันก่อนนั้น หรือหลังเวลานั้น เช่น 8 นาฬิกาหรือ 10 นาฬิกา จะไม่เปลี่ยนเวลาฉันตามความอยาก หรืออยากฉันตามอารมณ์ แต่ฉันตามสัจจะตามที่อธิษฐานไว้ 6. ปัตตปิณฑิกังคะ ละเว้นฉันภาชนะที่สอง ใส่อาหารรวมในภาชนะเดียวกันทั้งหมด สมาทาน ฉันเฉพาะในบาตร ส่วนของวัดป่า บางทีนั้นจะมีวิธีการเพิ่มออกไปจากคัมภีร์อีก คือจะต้องคนอาหารรวมกันด้วย ซึ่งแม้จะไม่มีในข้อธุดงค์ตามคัมภีร์ แต่ก็ทำได้ไม่ผิดอะไร มาถึงข้อที่ 7 ครุปัจฉาภัตติกังคะ คือละเว้นการรับประทานอาหารเหลือ สมาทานเมื่อเริ่มลงมือฉันแล้ว ไม่ยอมรับเพิ่ม ส่วนของวัดป่าบางทีนั้นจะมีวิธีการเพิ่มออกไปอีก คือละเว้นฉันเหลือให้เป็นเดน ฉันเหลือเนื่องจากไม่ประมาณในการบริโภค ซึ่งก็ทำได้ไม่ผิด ทั้งยังเป็นมารยาทที่ดีงาม และพบตัวอย่างของพระสมัยพุทธกาลที่ทำเช่นนี้ด้วยเหมือนกัน ข้อที่ 8 อรัญญิกังคะ ละเว้นการอยู่ในเสนาสนะไกลบ้าน สมาทานการอยู่ป่าไกล 500 ชั่วคันธนู หรือราว 1 กิโลเมตร โดยจะต้องให้ตะวันขึ้นในป่า โดยจะต้องให้ตะวันขึ้นในป่า หากตัวอยู่ในบ้านตอนตะวันขึ้นเป็นอันธุดงค์แตก สมาทานถืออยู่ในป่า ข้อที่ 9 ลุขโมลิกังคะ ละเว้นนอนในที่มีที่มุงที่บัง เช่นบ้าน ถ้ำ กุฏิ สมาทานอยู่โคนต้นไม้ แต่ท่านอนุญาตให้ทำซุ้มจีวรได้ ส่วนของวัดป่าบางที่นั้น จะต่างออกไปเล็กน้อยคือ จะใช้การปักกลดแทน ประเพณีนี้ไม่ทราบที่มาแน่ชัด แต่ถ้าไม่เอาด้ามกลดปักดินก็ทำได้ เพราะถึงอย่างไร กลดก็ไม่ใช่กุฏิ ปักกลดคือการกางร่มกลด ร่มที่พระใช้ในขณะเดินทาง ใต้ต้นไม้ เป็นวิธีการของสายวัดป่าไทย โดยเฉพาะตั้งแต่เดิมพุทธกาลไม่มีมาก่อน กลดจะมีสองลักษณะคือ การผูกเชือกแล้วแขวนกลด และการใช้ด้ามกลดปักพื้น ข้อที่ 10 อัพภโภกาสิกังคะ ละเว้นการเข้าไปในที่มีที่มุง ที่บังและใต้ต้นไม้ สมาทานอยู่กลางแจ้ง คือการไม่เข้าไปพักในร่ม ร่มไม้หรือชายคาใดๆ หรือแม้การกางร่มกลด เพื่อกันแดดกันฝนก็ไม่ได้ ห้ามทำซุ้มจีวร และการใช้มุ้งใดๆ วัดป่าบางทีก็ไม่ใช้อาสนะใดๆเลย เช่น เก้าอี้ เตียง ผ้าปู หรือแม้กระทั่งการผูกเปล รวมทั้งไม่นอนบนต้นไม้ โดยถือหลักการไม่อิงอาศัยสิ่งใด เกินจำเป็น แม้แต่รองเท้าก็ตาม ข้อ 11 โสสานิกังคะ ละเว้นการอยู่ในที่ไม่เปลี่ยว สมาทานอยู่ป่าช้า ในคัมภีร์หมายถึงป่าช้าเผาศพ ซึ่งต้องเคยมีการเผาศพมาก่อนอย่างน้อยหนึ่งครั้ง แต่ไม่ใช่ป่าช้าฝังผี ข้อนี้ก็เหมือนกับสองข้อก่อน ตรงที่ถ้าไม่อยู่ในป่าช้า ตอนตะวันขึ้นธุดงค์ก็แตกเช่นกัน วัดป่ามักถือการไม่อยู่ในป่าช้าใกล้ๆ กับที่มีมนุษย์อยู่ ในบริเวณใกล้ๆกับสถานที่ตนอยู่ เพราะการอยู่ในป่าช้า ก็เพื่อการทดสอบจิตใจต่อการกลัวในความมืดและความเงียบ โดยการอยู่ในที่เปลี่ยวในป่าช้าห่างไกลผู้คน และหมายถึงป่าช้าที่ฝังและเผาด้วย ข้อ 12 ยถาสันทติกังคะ คือละเว้นการโลเล การยึดติดในเสนาสนะ สมาทานอยู่ในที่ตามมีตามได้ เสนาสนะคาหาปกะ จัดให้อย่างไรก็อยู่อย่างนั้น ส่วนของวัดป่านั้นมีวิธีการเพิ่มออกนอกจากคัมภีร์อีก คือละเว้นการนอนซ้ำที่เดิม เพื่อไม่ให้หวงแหนติดในสถานที่ โดย 1. ถืออย่างเบาคือนอนย้ายที่ในอาวาสทุกวัน 2. ถืออย่างหนักคือออกเดินทางย้ายที่นอนทุกวัน 3. ถ้านอนนอกอาวาส ถ้าหลายรูปให้พรรษาสูงกว่าเลือกให้ และให้พรรษาสูงกว่าเลือกก่อน ข้อนี้เป็นสมาจาริกศีลไม่ใช่ธุดงค์ และ 4. อยู่บนกุฏิวิหารให้ทำความสะอาด ถ้าตามโคนไม้ไม่กวาดหรือทำอะไร เพราะใบไม้มีประโยชน์เช่น ทำให้เท้าไม่เปื้อนก่อนเข้าอาสนะ และสัตว์อื่นหรือคนเข้ามาย่อมได้ยินเสียง และข้อ 13 เนสัชชิกังคะ สมาทานถืออริยบทนั่ง อริยบทยืน อริยบทเดินเพียง3อริยบท ไม่อยู่ในอริยบทนอน ส่วนของวัดป่านั้นจะมีวิธีเพิ่ม คือละเว้นการหลับด้วย ซึ่งก็ทำได้ไม่ผิด มักจะเรียกการประพฤตินี้ว่าเนสัชชิก ขอได้รับความขอบคุณ วันนี้เพจตำรวจป่า พามาเรียนรู้เรื่องการธุดงค์ คำว่าธุดงค์คืออะไร มีข้อวัดปฏิบัติอย่างไร อย่าลืมกดติดตาม ไว้พบกันใหม่ครั้งต่อไป โชคดีมีความสุข สวัสดีครับ